สวัสดี กดใจวิดีโอยาวให้ด้วยนะ และรวมถึงวิดีโอนี้ด้วย ตอนนี้เรามาต่อ EP 2 ให้แล้วนะแล้วเราลบวิดีโอหนึ่งไปแล้ว เพราะว่า เราเผลอกดลบไง มานี้เราซื้อถึงนี้ แป๊บนึง ตอนนี้ซื้อประมาณนี้
มันจะได้ไปเถอะ
ตอนนี้มาประมาณนี้เราซื้อ75ซื้อไปอันนี้ได้แล้วซื้อตู้ปลาได้แล้ว
ของอะ
มันต้องไปดูของคนอื่นก่อนว่าเป็นยังไง เดี๋ยวว่า เป็นปลาหางนกยูง อ๋อเป็นปลาหางนกยูง เราว่าไปมาแล้ว แล้วก็เป็นสปาตกของเพื่อนเราที่อยู่ใกล้ๆที่เรามาในอควาเรียมตรงนี้ เรา เห็นใช่ไหมแต่ว่าเราเชิญเผยก็คือเราต้องการคือ เขาไม่เฉพาะพนักงานของเขา เอ้าทำไมไปไม่ได้ อ๋อเน็ตไม่มี เราให้อีพีสาระใช่ เดียว มาม่าวันนี้เน็ตไม่มีเนาะ เราจะปาอยู่กัน
เดี๋ยวก็ดี เหยื่อไม่ทัน
ไหนวะ ไหนวะ อันนี้เจอแล้วใช่ปะ มันมาหาตรงนี้นะ มันไม่ใช่อ่ะ หายากอ่ะ แต่ว่าจะมาแกงนี้ก่อน เอาเป็นแมงมันจะไล่งับเรา เอาต้องหนี แต่ได้ปลาตัวนี้เฉย ปลาเทวดาเอ้า ปลาเทวดา ไม่ ปลานีออนปลานีออนนีออน นีออนหายากนะ ต้องจับนีออนให้ได้ก่อนนีออนมัน นีออนหายากแล้วก็เจ็บยากด้วย นีออนตัวเล็กนะเพราะว่านีออน เอ้าเพื่อนจับอ่ะ ขอจับก่อนจับ ค่ะ ขอ ใครก็ได้เราใคร แล้วก็ปลาตาอยู่เอ้าหายไปไหนอ่ะ Hey, I'm drop. It's okay. More. ใช่ It's okay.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  โอ้โหฟิตเต็มไปหมดเลย ทำไม เป็นแบบนั้นล่ะ อัปเกรด อัปเกรดกันอัปเกรดอัปเกรดอัปเกรด มันจะได้เยอะ ปลาหางนกยูงหายากนะ แล้วก็ปลานีออนด้วยหายากแต่เพื่อนก็มาจับให้เอ้ยมาจับ เต็มมากอัดวิดีโอ ไว้ใช่ไหมแล้วก็หยุดไว้สักแป๊บนึง ปลาหางนกยูงจับยากเกิน แต่เราก็ซื้อเอ็กโซโตมาแล้ว ซื้อตู้ปลาเอ็กโซโตมาเนี่ยเราก็ไหนๆซื้อวัน มันมาแล้วเราก็ไปจับ เอ็กโซโตดีกว่า หรือถ้าแต่เจอปลาตัวนั้นอะ โซโต เราจับได้ง่ายไม่หนี สวัสดีครับเหลือตัวเอกะสูง โอเร เดี๋ยวไม่ร้อนจะ เราพี่ใจอะไรดีครับ เฮ้ยหนูอยากได้เลี้ยงยีราฟไม่ใช่หนูไม่ใช่จ๊าบใครเลี้ยงแมวแล้วมันไม่ใช่ หนูไม่ใช่จ๊าบ จ๊าบของแท้อะจ๊าบของแท้ไม่งงงิงงงงิงงงงิงถ่ายรูปกุ๊กกิ๊ก กองแกง เจอแล้วเอ็กซ์โซโลโต้อยู่น้ำลึกเหมือนกันนะเนี่ยเอ็กซ์โซโลโต้เนี่ย เอ็กซ์โซโลโต้หรือสมาเมนเดอร์อ่ะมันคืออยู่ลึก เฮ้ยเราไปจับตัวชมพูให้ได้ก่อน เอ๊ะ เอ็กซ์โซโลโต้สีชมพู ขึ้นบกเลยขึ้นบกขึ้นบกขึ้นบกก่อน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 คนนี้เอาไปเต้น เรานั่น มาเดี๋ยวเราวาร์ปเราจะวาร์ปไปองค์นั้นเลยนะ คนก็กดไลค์ให้ก่อนขอบคุณทุกคนเราวาร์ปมาแล้วแหละ ว้าวเย้ เราไปจิบกาแฟ กินกาแฟแล้วไปจิบสั่งโกโก้ อันนี้เต็มเลย งานสดเอ็กซ์โซโต้ คือกับเอ็กซ์โซโต้ได้ด้วย คือให้หนูได้กับเอ็กซ์โซโต้ได้ด้วย น่ารัก เฮ้ยต่อดิต่อมาหาเยอะเลย เอามาเดี๋ยวจับเลย
เหรอ
ลองดู ด้านหลังของปลา นักเลนะ ตรงเนี้ย เมื่อกี้เราเห็นรูปภาพ เนี่ยมันเป็นตัวเนี่ยปลาทองแบบนี้อ๋อเหมือนปลานักเล่ไม่หัวอุ่นเคยได้ยินแต่ปลาทองหัวอุ่นแต่นี่ปลานักเล่หัวอุ่น แต่ว่าปลานักเล่ก็เป็นใส่เดียวกับใส่เดียวกับปลาทองเนี่ยไม่ใช่หรอ
ไม่มันต้องหนักที่อะไรมันสารพัดสารเพ
พอเวลา เสร็จแล้วปลานีออนยังไม่เสร็จเป็นปลาทอง
เปิดเน็ตกัน
แล้วมีเม็ดแบบ โซโต้เสร็จแล้ว อ๋อ ตัวละทองเสร็จแล้วเนี่ยปลาเทวดาเสร็จแล้ว มันเนี้ยแต่ว่าปลาหางนกยูงจับยากมาก ปลาหางนกยูงยังไม่เสร็จเพราะว่าฟื้นตัวอยู่เลย
ถ้ามันไม่มีเน็ตมันจะบอกนำทางได้เลย
เอ่ยครับเอ่ยครับผมขอถามที่ว่า
ค้างไปเลย กดเติมเงิน
เอ้ยอยู่ไหนวะ
เน็ตไม่พอมั่งความเร็วอะ
ปลาเก๋า
แชร์เน็ตดูดิ
เก๋าเก๋าเก๋า ปลาอยู่ไหนนะ
เอ็งแชร์เน็ตมาดิ
อ๋อแป๊บนึงแป๊บนึงเจอปลานีออนอยู่กับปลาทองอ่ะ Yes yes นีออน ดูนี้ดิ
แล้วเหรอ
น่ารักแต่มันก็น่ารักนะถ้าอยู่ตรงดูตรงหน้าตรงนั้น
เอาเครื่องมา
เล้งเอาโทรศัพท์มา
เอ้ย
เออ
แค่นี้แหละนะเดี๋ยวไว้ต่อ EP 3อีกนะ
เขาบอกว่าเดินตรงนี้เลย แต่ละ
บ๊ายบาย